ไปฟ้องร้องเอาครับผมบอกคือแต่ยากินอ่ะยาไม่กินอย่างหมอ
อาเทียบหน่อยเหรออ่ะหน่อยเหรอเดี๋ยวก่อน
ลองก่อนแรก
อ๋อเจ้าก็ได้ว่าเสื้อยาปากผู้ได้เองเป็นตำรวจได้
อ่ะ นี่ของยา
ได้
เสื้อเสื้อเสื้อแขนยาวนี่มันต้องได้นะมันหน้าหนาวนะ บอกก่อนถ้าผ้าห่มนี่โอเคแต่ว่านี่โอเคบอกว่า แต่เสื้อแขนยาวนี่ได้เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวอู้ไปอันนี้
อายา
อันนั้นตัวของน่ะ แต่ตัวตัวเลยแปรงสีฟันยาสีฟันลูกอมเบาหวานเนี่ยไอ้
โอ
ถ้าแป้รงสีฟันยาสีฟันเรา
ไอ้ได้ที่มาบอกว่าลูกนะ
คุณดังที่ไหนฮะ
มาใจต้องถามก่อนว่าแปรงสีฟันยาสีฟันลูกอมนะเป็นแจ้งเบาหวาน
เดี๋ยวผมจะกันฮือ
แล้วไปโยนอันได้ไงน่ะ
แล้วคุณมาสั่งผมยังไงล่ะ
มาได้สั่งมาได้สั่งบอกแต่คุณมาโยนแบบนั้นก็ถูก
โอ้เป็นตำรวจว่าดีๆบ่ได้เจ้าโอ้ยน่าหัว
ถ้าคุณเป็นนายหยางเป็นตำรวจนะเป็นผู้
ไปเลยคุณไปบดเวลาเยอะ
ที่ภาคสันติราษฎร์เนี่ยมันแบบใจนะ
ดูเวลาเยอะ ไปออกไปเลย
ไอ้หยองได้จ้า
ไป ออกไปเลย
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทำตัวแบบนี้ เออมันแบบใจอ่ะ
คุณดูเวลาคุณดูเวลาเนี่ยคุณดูเวลาเนี่ย
รู้รู้แล้วแต่ที่ก็อนุญาตให้เข้ามาเนี่ยรอจะแจ้งอย่างนี้เข้ามาอยู่อ่ะ
ไปเลยคุณไปเลยคุณไปเลย
ฮะ
ไปเลย
มันถูกที่ไหนเนี่ยทำแบบเนี้ยมันถูกก็
คุณไปเลย
เนี่ยทุกคนค่ะที่มันยืนให้กับทุกคนเหรอมันถูกกว่าเนี่ย
คุณเป็นผู้ต้องหานะ
โหมาพูดต้องหาแต่ก็มีปัญหาพูดก็
ไปเลยหมดเวลาเยี่ยมความลูกกันไปเยี่ยม
พูดแล้วว่าหมดเวลาเที่ยง
ไป
แต่ก็อนุญาตแต่ที่ไง
ไปเลยคุณไปเลย
ถ้าทำถูกก็
ผมทำตามกติกา ผมทำนะครับทำตามหน้าที่ของผม
ไปไปไปถึงสิบเก้าแล้วกุ้งผิดระเบียบแล้วเนี่ย
ที่ระเบียบผม
พูดแล้วผิดระเบียบ
มาเลยเลย